สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมช่างพี Smile IT Service นะครับ วันนี้เรามีงานเปลี่ยนการ์ด Wi-Fi ของตัว MacBook Air A หนึ่งสี่หกหก ครับผม จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังถอดฝาหลังอยู่ครับ ก็ถอดยากนิดนึงครับ น็อตเยอะ ก็ผมก็เรียงน็อตอยู่ครับที่จับๆตอนนี้ในคลิป ผมจำน็อตไม่ได้ครับ ก็เลยต้องเรียงให้มันตรงตำแหน่ง เพราะน็อตแต่ละตัวบางทีมันไม่เท่ากันครับ ถ้าใส่ผิดมันอาจจะเกิดปัญหาได้ อาจจะทำให้ตัว body ของลูกค้าเกิดผิดรูปอะไรได้ครับผม ต้องดูดีๆครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ถอดฝาหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็อย่างแรกเลยครับในการทำ MacBook ถอดขั้วแบตก่อนครับ หลังจากถอดฝาหลังแล้วครับผม และตอนนี้ผมก็กำลังจะถอดตัวที่มันเป็นสายของการ์ด Wi-Fi นะครับ สองตัว จะมีสองเส้นครับ ก็พอถอดเสร็จแล้ว ผมก็กำลังจะถอดการ์ด Wi-Fi ครับ ต่อจากนี้ ก็ตอนนี้ผมกำลังถอดการ์ด Wi-Fi ครับ เมื่อกี้หาไขควงไม่เจอครับ หาอยู่ สองสาม อันครับ นี่ยกออกไปอันหนึ่งแล้ว ก็ไขควงโต๊ะนี้เยอะครับ พอดีว่าช่างเอิร์ธเขาฝากมาให้เยอะ ตอนนี้ผมกำลังดึงการ์ด Wi-Fi ออกครับ ก็วิธีการถอดก็คือถอดน็อต แล้วก็ยกการ์ด Wi-Fi ขึ้น แล้วก็ดึงออกข้างครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังแกะซองการ์ด Wi-Fi ที่เบิกมาจากสำนักงานครับ นี่ทางสำนักงานให้มาเยอะมาก สามสี่ อัน ผมก็ดูครับ ว่ามันตรงกันไหม มันโมเดลตรงกันไหม มันใช้กันได้ไหม ก็ตรวจเช็คก่อนครับ โอ้ ส่งมาเยอะเลยครับ เลือกไม่ถูกเลยว่าอันไหน เช็คดูดีๆครับ อันไหนใช้ได้ อันไหนใช้ไม่ได้ ก็อันนี้ครับ โมเดลตรง เช็คแล้ว ก็ตอนนี้ผมก็เอายางลบครับ ลบตรงพอร์ต พี ซี บี ต้องขออภัยด้วยครับ เมื่อกี้ไม่เห็น อ่า โอเค ตรงนี้น่าจะพอเห็น ผมเอายางลบครับ ลบตรงพอร์ต พี ซี บี ที่เป็นทองแดงครับ ลบตรงหน้าสัมผัส เพราะว่าตรงหน้าสัมผัสเนี่ยมันอาจจะมีการสกปรกได้ครับ ผมก็ใช้ยางลบลบตรงให้คราบพวกสกปรกมันออกไป ก็สามารถใช้ลบแรมได้ด้วยนะครับ ยางลบเนี่ย ลบตรง อ่า ตรงหน้าสัมผัสทองแดงแบบที่ผมทำตรงนี้ครับ ก็ลบให้สะอาดแล้วก็ทำความสะอาดให้ดีครับ นี่ผมเอาแปรงสีฟันครับ ทำความสะอาดพวกตรงขี้ยางลบครับ ให้ไม่ติดอยู่ตรงพอร์ตทองแดงครับผม ตอนนี้ผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อย โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะใส่ตัวการ์ด Wi-Fi ตัวใหม่นะครับ เข้าไปในตัว MacBook ครับผม ก็ตอนนี้ผมก็เร่งความเร็ววิดีโอนะครับ เพราะว่าตรงใส่ตัวสายไฟของการ์ด Wi-Fi ครับ สองเส้น ใส่ยากครับ ผมก็เลยใช้เวลานานนิดนึง โอเค แล้วก็นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ใส่สายเสร็จแล้วผมก็เอาน็อตขันล็อกไว้ อันนั้นมีไม่ตรงด้วย เอาใหม่ครับ จัดน็อตให้มันตรงๆ แล้วก็ขันดีๆครับ อ่า นี่ก็ขันยากนิดนึงครับ มีมือสั่นเล็กน้อย โอเค ขันแน่นเรียบร้อย แล้วก็ใส่ตรงขั้วแบตกลับไปครับ พอใส่ขั้วแบตกลับไปปุ๊บ เปิดเทสเลยครับ ใช้ได้ไหม ก็ถ้าเครื่องติดใช้งานได้ก็ถือว่าสำเร็จครับ ถ้าเครื่องไม่ติดก็เกมครับ งานเข้า ก็ต้องเช็คกันอีกทีครับว่าเป็นที่อะไรครับ แต่นี่ผมรอดครับ เครื่องติด ก็ต้องเช็ค Wi-Fi อีกทีครับว่าใช้ได้ไหม หลังจากเปลี่ยนไปแล้ว ก็สำหรับท่านไหนนะครับที่คอม MacBook Notebook หรือว่า พี ซี นะครับมีปัญหาสามารถนำมาให้ทางร้าน Smile ไอ ที Service เอ่อ ตรวจเช็คได้ครับผม ตรวจเช็คให้ฟรีครับ ผมอยู่สาขาท่าพระพร้อมบริการเต็มที่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมช่างพีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ว่าจะเป็นงานอะไรเคสอะไรครับผม ฝากร้าน Smile ไอ ที Service ไว้ด้วยครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับ